อยากจะให้ช่วยสรุปภาพสำคัญของทิศทางทองคำสักหน่อยนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทองคำนั้นเกิดอะไรขึ้นครับถึงได้มีการปรับตัวลดลงมา
ภาพรวมแล้วในระหว่างสัปดาห์นี้ทองคำยังแกว่งตัวในกรอบ 1,280 จนถึงระดับ 1,300 US dollar troy ounce นะคะ มีการขึ้นไปใกล้ๆ 1,300 อยู่บ้างค่ะคุณกิตปัจจัยที่หนุนราคาทองคำก็จะเป็นเรื่องของการคาดการณ์นะคะ
ครับ
ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะมีการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรืออาจจะยุติการคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะ ทัศนะเหล่านี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันสกุลเงินยูโร แล้วก็หนุนให้ราคามีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ทั้งนี้นั้นค่ะ พอราคาขึ้นไปใกล้ระดับ 1,300 ก็เกิดแรงขายทำกำไรกดดันให้ราคามีการอ่อนตัวลงมานะคะ ปัจจัยหลักๆที่กดดันราคาทองคำคืออย่างแรกเลยค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงเช้านี้เองตลาดหุ้นในเอเชียส่วนใหญ่ก็ปิดตัวในแดนบวกนะคะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงกลับมาฟื้นตัวขึ้นก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ดูเหมือนว่าจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ที่สำคัญเลยการเจรจาการค้าระหว่างสองประเทศก็มีการต่อแล้วก็ขยายระยะเวลาการเจรจาเพิ่มขึ้นมาเป็นวันนี้อีก1วันค่ะคุณกิต ความหวังนะคะว่าการเจรจาจะบรรลุผลด้วยดีก็หนุนตัวสินทรัพย์เสี่ยงให้มีการปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดแรงขายทำกำไรในตัวตลาดทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ก็เลยจะเห็นได้ว่าทองคำมีการอ่อนตัวลงมาบ้าง แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ราว 1,282 ณ ขณะนี้ค่ะ
ครับคุณบุญชมาครับและอย่างนี้กรอบความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำประจำสัปดาห์ที่เคยคุยกันเมื่อวันก่อนจะต้องขยับกรอบให้ลงมาลึกสักนิดหนึ่งหรือเปล่าครับหรือยังสามารถใช้กรอบเดิมได้ครับ
ยังกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำยังคงใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณกิตคะเราประเมินกรอบแนวรับแรกสำหรับวันนี้อยู่ในโซน 1,276 US dollar troy ounce แล้วก็มีแนวรับถัดไปซึ่งเป็นแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ 1,265 US dollar troy ounce ของธุรกิจสำหรับแนวต้านนะคะเราประเมินไว้ในโซน 1,299 US dollar troy ounce เป็นแนวต้านแรกนะคะซึ่งเป็นโซนไฮที่ทองคำขึ้นไปทดสอบตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็มีแนวต้านถัดไปอยู่ในโซน 1,309 US dollar troy ounce ธุรกิจ แนวโน้มราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบแต่ก็ยังมีโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นได้ตราบใดที่ทองคำยังสามารถรักษาระดับเหนือ 1,276 นะคะดังนั้นใครที่ยังไม่มีทองคำในมืออาจจะจับตาแนวรับแรกค่ะถ้าหากยืนได้ก็อาจจะเข้าซื้อบริเวณ 1,276 แนะนำว่าตั้ง stop loss ไว้นะคะ ก็คือตัดขาดทุนถ้าหากว่าราคามีการหลุดระดับ 1,265 US dollar per ounce ค่ะ ในทางกลับกันใครหรือว่านักลงทุนท่านใดมีทองคำอยู่ในมือนะคะ แล้วก็ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนัก อาจจะใช้จุดไฮที่ทองคำขึ้นไปทดสอบเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ ใกล้ๆ 1,300 เหรียญเป็นจุดในการขายทำกำไร ทั้งนี้นั้นถ้าใครรับความเสี่ยงได้อาจจะรอดูว่าทองคำจะสามารถผ่านระดับ 1,299 ไปได้หรือไม่ ถ้าหากขึ้นไปยืนได้อย่างแข็งแกร่งแนะนำถือทองคำต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,309 ค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับสำหรับกรอบทิศทางค่าเงินบาทในช่วงเวลานี้จะต้องมีการมองอย่างไรครับภายหลังจากที่เราจะเริ่มเห็นถึงกระบวนการที่ดีมากขึ้นนะครับสัญญาณที่ดีมากขึ้นของการเจรจาทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐครับ
ช่วงที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบของการแข็งค่า แล้วก็มีการเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ 32 บาทต่อดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบ 7 เดือนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่ามานิดหน่อยนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ราว 32.05 บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณกิต ถึงทั้งนี้นั้นนะคะ เรายังประเมินว่าค่าเงินบาทน่าจะยังคงมีการแกว่งตัวในกรอบ แล้วก็ยังมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อเนื่องค่ะ สาเหตุหลักที่อาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าได้ ก็คือเรื่องของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์จากทัศนะเกี่ยวกับการที่เฟดอาจจะมีการชะลอยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ รวมถึงณขณะนี้เองค่ะ จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมีการฟื้นตัวขึ้น เซนติเมนต์ในตลาดดีขึ้นนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังคงหนุนค่าเงินบาทให้มีการแข็งค่าในกรอบได้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับการประเมินกรอบค่าเงินบาทในวันนี้คาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 31.92 จนถึงระดับ 32.10 บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณกิตแต่ทั้งนี้นั้นถ้าหากว่ามีปัจจัยกดดันบาทจนมีการอ่อนค่าทะลุ 32.10 บาทจะมีโอกาสอ่อนค่าต่อนะคะ ไปแตะโซน 32.22 บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณกิต
ครับคุณเบญจมาครับใครหลายคนเริ่มสงสัยครับว่าแล้วในช่วงเวลานี้สถานการณ์ต่างๆดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่สำหรับตัวของทิศทางราคาทองคำปัจจัยต่างๆครับที่ยังคงจะต้องติดตามดูในสัปดาห์นี้ที่อาจจะส่งอิทธิพลต่อในส่วนของราคาทองคำมีอะไรบ้างครับ
ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยที่กดดันให้เกิดแรงขายทำกำไรในตัวตลาดทองคำบ้างนะคะ แต่เราเชื่อว่าหลายๆประเด็นอาจจะยังคงหนุนให้ทองคำมีการสามารถทรงตัวอยู่ในกรอบที่เป็นระดับสูงได้ต่อเนื่องค่ะธุรกิจ ปัจจัยแรกที่เรามองไว้ก็คือเรื่องของภาวะชัตดาวน์นี่แหละค่ะ หรือว่าการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่ดำเนินต่อเนื่องกันมาเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการแถลงต่อชาวอเมริกันนะคะเป็นการแถลงโดยมีประเด็นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโกนั่นแหละค่ะแต่ทั้งนี้นั้นค่ะประเด็นที่ทรัมป์ระบุออกมาก็คือเขามีการออกมาบอกนะคะว่าเหตุผลเดียวที่เกิดการชัตดาวน์ต่อเนื่องแบบนี้ก็คือเป็นเพราะพรรคเดโมแครตเนี่ยไม่สนับสนุนงบประมาณการสร้างกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโกในขณะที่เดโมแครตเองก็ออกมาแย้งนะคะหลังจากที่ทรัมป์แถลงเสร็จว่าภาวะชัตดาวน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่างหากที่ไม่ยอมอ่อนข้อต่อความต้องการสร้างชายแดนของเขาอะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทรัมป์เองยังไม่ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติที่จะนำงบด้านการทหารเนี่ยมาสร้างกำแพงนะคะแล้วก็ทรัมป์เองก็ไม่ได้มีการระบุถึงแนวทางในการแก้ปัญหาการเมืองภายในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้น่าจะทำให้ภาวะชัตดาวน์ในสหรัฐดำเนินต่อไปค่ะคุณกิตถ้าหากว่าภาวะชัตดาวน์ยังไม่ยุติง่ายๆนะคะอาจจะยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยยังมีโอกาสอ่อนค่าได้แล้วก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนอกจากเรื่องของภาวะชัตดาวน์ที่จะต้องตามแล้วนะคะเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐก็ยังเป็นประเด็นสำคัญที่นักลงทุนจะต้องติดตามค่ะแต่เรื่องของประเด็นการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐจะส่งผลกับราคาทองคำได้ทั้งสองทิศทางนะคะคุณกิตคะจะเห็นได้ว่าพอภาพรวมการเจรจาการค้าระหว่างกันเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกก็เป็นประเด็นสำคัญที่หนุนตัวสินทรัพย์เสี่ยงให้มีการปรับตัวขึ้นแล้วก็กดดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ในอีกทิศทางหนึ่งค่ะก็คือผลการเจรจาที่เป็นบวกก็ลดความต้องการสกุลเงินดอลลาร์ในฐานะ Safe Haven Currency ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องติดตามเป็นพิเศษนะคะว่าผลลัพธ์ต่อราคาทองคำจะออกเป็นไปในทิศทางใดมากกว่าค่ะนอกจาก2ประเด็นนี้ยังมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะต้องตามนะคะซึ่งตัวเลขสำคัญจะถูกเปิดเผยในช่วงวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะอย่างวันพฤหัสเองก็จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะหรือที่เรียกว่า FOMC Meeting Minutes ค่ะรวมถึงรายงานการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในขณะเดียวกันวันศุกร์ก็จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือจะเป็นถ้อยแถลงของประธานเฟดนายเจอโรมพาวเวลนะคะรวมถึงการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้ออย่างตัวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ของสหรัฐค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับเห็นว่าทางบริษัท YLG มีจัดสัมมนาด้วยใช่ไหมครับขอทราบรายละเอียดของงานหน่อยครับ
ถูกต้องค่ะเรามีการสัมมนาเพื่อให้ความรู้นักลงทุนนะคะสามารถติดตามเรื่องของหัวข้อรวมถึงวันเวลาในการสัมมนาได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์ www.ylgbullion.co.th หรืออาจจะเข้ามาติดตามเพจ Facebook กันนะคะชื่อเพจ YLG Bullion ค่ะเพื่อที่จะติดตามเรื่องของข้อมูลข่าวสารรวมถึงวันเวลาในการสัมมนาค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามากเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ